สวัสดีครับนี่คือ flooky channel นะครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับรอบรองชนะเลิศของคู่แรกนะครับระหว่างทางฝั่งของเชลซีนะครับทีมตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกพบกับฟลูมิเนนเซ่นะครับทีมจากลีกบราซิลนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นรายการนี้เนี่ยฟลูมิเนนเซ่ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆที่ทะลุเข้ามาสู่ในรอบรองชนะเลิศนะครับแต่การเจอกับเชลซีไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วด้วยขุมกำลังของเชลซีด้วยความหลากหลายในเกมรุกนะครับทำให้เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่แจ้งเกิดสำหรับนักเตะใหม่ป้ายแดงของเชลซีก็คือชูเอาเปโดรครับที่ย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัวบวก add-on เนี่ย60 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับซัดไปคนเดียว 2 ประตูด้วยกันนะครับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันนิดหนึ่งก็แล้วกัน 11 ตัวจริงของมาเลสกานะครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะก็ตัวหลักโดยเฉพาะเกมรุกและตอนกลางเนี่ยโหแน่นอนแล้วครับว่าคู่กลางเนี่ยใช้มอเสสกาเซโดนะครับที่จับคู่กับเอนโซ เฟร์นันเดสซึ่งถือว่าคู่นี้เนี่ยลงตัวลงล็อกแน่นอนนะครับส่วน 3 แนวรุกกับเปโดเนโตตัวจี๊ดนะครับโคพาลเมอร์คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วก็หน้าเป้าครับมาเลสกาเลือกจะใช้งานชูเอาเปโดก่อนเลียมดีแลบและก่อนนิโคลัสแจ็กสันด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการประเดิมสนามในเกมนี้ในสีเสื้อของเชลซีเป็นเกมแรกแบบเป็นทางการนะครับเกมนี้แข่งขันกันที่สนามเมทไลฟ์สเตเดียมนะครับความจุประมาณ 70,556 คนเนี่ยคนเข้าไปดูจำนวนนี้เลยนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าก่อนหน้านี้มีการรายงานนะครับว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเขามีการลดค่าตั๋วนะ ลดกว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อให้คนเข้าไปชมในสนามนี้คนก็ชอบอยู่แล้วครับของราคาถูกเนี่ยก็เข้าไปชมแต่ว่าอุณหภูมิที่จะต้องทนให้ได้เนี่ย เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้เนี่ยรอบรองชนะเลิศเนี่ยอุณหภูมิโหดมากนะครับ35 องศาเซลเซียสครับตามรายงานของสื่อต่างประเทศนะครึ่งแรกเชลซีก็ครองบอลได้ดีกว่าโหมเกมบุกเข้าใส่นาที 18 เป็นเรื่องเลยครับ ก็เป็นจังหวะที่ทางฝั่งของชูเปโดครับแผลงฤทธิ์นะฮะแล้วก็ปั่นยิงอย่างเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามครับตะบันไกลเลยทีเดียวแหละโอ้โหซัดแบบเต็มข้อเลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นประตูแรกในสีเสื้อของสิงห์บลูทำให้ออกนำไปก่อน1-0นะครับหลังจากนั้นนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับเชลซีก็มาได้ประตูที่2นะครับจากทางฝั่งของชัวเปโดเหมือนกันนี่แหละนะครับก็เป็นในรายของ เอนโซ เฟร์นันเดสแทงบอลให้ชัวเปโดแล้วก็หลุดเข้ามาก่อนจะโยกมาทางขวานะครับแล้วก็ซัดเข้าไปเนี่ยนะบอลมันเสียบใต้คานพอดีนะโอ้โหหมดสิทธิ์ที่จะรับเลยผู้รักษาประตูของฟลูมิเนนเซ่ก็คือฟาบิโอนะครับก็ 2-0 นะครับเกมเนี่ยทำท่าว่าจึงยิงเชลซีเกือบจะได้ประตูที่3นะเป็นประตูปิดกล่องจาก จะใช้คำว่านิโคลัสแจ็กสันก็ไม่ได้คือนิโคลัสแจ็กสันได้บอลแล้วก็เลี้ยงจี้มาทางซ้ายและตรงนั้นตรงกลางเนี่ยไอโคพาเมอร์มันว่างอยู่ก็ไม่ยอมจ่ายแล้วก็ซัดเข้าไปเนี่ยไม่ได้ตรงกรอบด้วยนะครับยิงเข้าหน้า ข้างๆหน้าต่างไปแล้วก็กลายเป็นบอลไม่ได้ลุ้นอะไรจนโคพาเมอร์ คือถึงกับหัวร้อนเลยนะครับแน่นอนแล้วถ้าเกิดได้ 3-0 เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรสมบูรณ์แบบมากๆแล้วเลือกนิโคลัสแจ็กสันเลือกที่จะไม่จ่ายให้เขาเองนะครับก็เลยทำให้จบเกมการแข่งขันเชลซีชนะไปด้วยสกอร์2-0ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับว่าเชลซีจะผ่านเข้าสู่ในรอบ ชิงชนะเลิศได้ของการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ เชลซีเนี่ยฤดูกาลนี้ ถือว่าสุดยอดนะครับคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมาได้ ติดพื้นที่นะครับสามารถติดอันดับไปเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วก็ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับ เอาลำพังเอาเฉพาะอย่างตัวเลขทางการเงินของการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยเชลซีได้ไปหน่อๆเนี่ย60 ล้านปอนด์ต้องมีแล้วนะครับ ถ้าเข้าชิงชนะเลิศคือเข้าแน่ๆนะครับ ถ้าได้ชูถ้วย100 ล้านปอนด์เข้ากระเป๋าแน่นอนนะครับ100 ล้านปอนด์เข้ากระเป๋าแน่นอนนะถ้าชนะนะครับถ้าไม่ชนะก็โอ้โห80 ล้านปอนด์อะประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเงินมหาศาลที่จะเพียงพอในการที่ทำให้เชลซีนั้นสามารถปลดล็อก เงินค่าตัวของ2คนได้เลยนะครับ2คนนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเลียมดีแลบเนี่ย30 ล้านปอนด์อย่างชูเอาเปโดเนี่ยถ้าเป็นตามรายงานของ BBC เนี่ยบอกว่าค่าตัว55บวก add-on อีก5ก็เป็น60พอไหมพอฮะโอ้โหถือว่าเชลซีประสบความสำเร็จมากๆนะกับการได้รับเงินมหาศาลแบบนี้เนี่ยนะครับชูเอาเปโดเนี่ยจะเล่นตำแหน่งตรงไหนในยุคของเอนโซมาเรสกาโหเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งอะในเกี่ยวกับเกมรุกนะครับซ้ายตรงกลางนะด้านขวาหรือจะเป็น false nine เขาก็เล่นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นชูเอาเปโดคนเดียวเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากๆอ๋อก่อนลืมบอกไปครับว่าชูเอาเปโดที่เขาไม่ได้ดีใจกับการแข่งขันที่เจอกับฟลูมิเนนเซ่เนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นเด็กใน academy ของฟลูมิเนนเซ่ก่อนจะย้ายมาวัตฟอร์ดแล้วไบรตันซื้อมา30ล้านปอนด์เชลซีบวก ซื้อมาจากไบรตันอีก60ล้านปอนด์นะครับบวก add-on นะเป็นกลมๆคือ60ล้านปอนด์ก็เลยไม่ได้ดีใจใน2ประตูที่เขาทำนะครับกฎการยิงประตูทีมเก่านี่มันใช้ได้จริงๆนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะแต่ก็เป็นการแจ้งเกิดของชัวเปโดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทีนี้การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้เราได้เห็นฟอร์มกองหน้าของเชลซี3คน3สไตล์ด้วยกันผมเอา mind map มาให้ดูกันหน่อยว่าการสัมผัสบอลหรือการมีส่วนร่วมกับบอลของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มกันที่น้องใหม่ป้ายแดงนะครับก็คือชัวเปโดกันก่อนชัวเปโดนะสัมผัสบอลไปกับเกมที่เจอกับฟูมิเนนเซ่เนี่ย26 ครั้งด้วยกันนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือการสัมผัสบอลของชัวเปโดเนี่ยนะครับมีการเชื่อมเกมการเคลื่อนที่ไปทั่วทั้งสนามไม่ว่าจะเป็นด้านข้างฝั่งซ้ายตรงกลางสนามหรือแม้กระทั่งบริเวณจุดที่เขาถูกวางตำแหน่งเอาไว้ให้เป็นหน้าเป้า false nine นะครับแล้วก็มีการลงมาล้วงบอลหรือเชื่อมเกมในแดนตัวเองถึง6ครั้งในการสัมผัสบอลด้วยกันนะครับ ส่วนคนต่อมาเนี่ยนะครับก็คือเลียมดีแลบในเกมที่เจอกับตูนิสนะครับทีมจากตูนิเซียในเกมนั้นเนี่ยเลียมดีแลบสัมผัสบอลไป20ครั้งครับแต่ว่าเลียมดีแลบก็ทำหน้าที่ของตัวเองคืออยู่บริเวณ แดน สุดท้ายของคู่ต่อสู้นะครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าการสัมผัสบอลของเลียมดีแลบเนี่ยมันก็เป็นไปตามสไตล์ของเลียมดีแลบตามแบบนั้นนะครับที่เขาจะไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นที่ของเขานะครับส่วนคนต่อมาก็คือนิโคลัสแจ็กสันนะครับนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยสัมผัสบอลไป26ครั้งในเกมที่เจอกับลอสแองเจลิส FC นะครับแล้วก็มาล้วงบอลในแดนตัวเองเนี่ย คือ 4 ครั้งด้วยกัน แต่จะเห็นได้ชัดเจนว่า 3 คนเนี่ย มีคนคนเดียวคือจอเปโดเนี่ยมันล้วงบอลลึกเลยอะลึกลึกสุดเลยนะครับ จนทำให้เอนโซมาเรสกาเนี่ยที่เป็นกุนซือของทีมเนี่ยหลังเกมการแข่งขันออกโรงชม จอเปโดมากๆเลยนะครับกับการที่เขามีส่วนร่วมกับทีมไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมบอลการเล่นเกมรุก หรือแม้กระทั่งการทำประตู แล้วก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับซึ่งโอเคแหละนี่เป็นการแจ้งเกิดของเขา และคำถามต่อไปคือว่านัดหน้าที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืนนี้ใครจะเป็นคู่ชิงของเชลซี ระหว่างเปแอสเชหรือว่าเรอัลมาดริดนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามาเรสกาจะต้องเลือกชูเอาเปโดเป็นตัวจริงในตำแหน่งของกองหน้าแน่นอนนะครับแน่นอนนะเพราะเกมที่ผ่านมาเนี่ยให้โอกาสเขาลงไป 60 นาทีก่อนที่ เจ้าแจ็คสันจะลงมานะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีตาม job ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ แต่สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ครับ เกมรุกของเชลซีจะมีความหลากหลายในมิติมากยิ่งขึ้น คือส่งกองหน้า 3 คนมา 3 สไตล์นะครับ อยู่ที่ โค้ชแล้วว่าเขาจะเล่นแบบไหน เขาจะวางแท็กติกแบบไหน นะฮะ เมื่อวานนี้นอกจากคนที่ผมจะชื่นชมก็คือโจอาเปโดแล้วเนี่ยอีกหนึ่งคนที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลงานก็ดีในฝั่งซ้ายเหมือนกัน ก็คือมาร์กูกูริยานะครับมาร์กูริยามอยเซสคาเซโดซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการรายงานที่อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ดีสำหรับแฟนๆเชลซีนะครับ เพราะว่ามอยเซสคาเซโดเนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกนะ แล้วนักข่าวก็ไปถาม เพราะว่าต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมจะหมดเวลาอยู่แล้ว นักข่าวก็ไปถามมาเรสกาว่าอาการบาดเจ็บของคาเซโดเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน มันพร้อมจะเป็นตัวจริงนัดชิงไหมในวันอาทิตย์นี้นะครับ มาเรสกาเขาตอบแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่า มอยเซสคาเซโดเนี่ยพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อจะได้กลับมาลงสนามในวันอาทิตย์ ที่ไม่รู้จะต้องเจอกับเปแอสเชหรือว่าเจอกับเรอัลมาดริดนะครับแต่ที่วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือเชลซี ทำได้ครับทำได้แล้วก็เป็นทีมหนึ่งที่ผมมองนะว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็น่าจับตามอง จะตัดออกจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย จากงบดุลที่เสริมไปจากตัวผู้เล่นที่เสริมเข้ามาในซัมเมอร์นี้นะครับ นี่คือทั้งหมดของ flooky channel นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ